بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ยืนหยัดนะครับในการรักษาอามันในการรักษาสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการเอาชนะตัวของเรานะครับเอาชนะนัฟสูเอาชนะอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรานะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ยังคงความเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นต้องเป็นผู้ที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในทุกๆที่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ท่านรอซูลบอกกับเรานะครับว่าอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะนะครับพวกเจ้านั้นจงตักวาจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะไม่ว่าจะมีสภาพเป็นยังไง อ่าจะสุขจะทุกข์จะสมหวังจะผิดหวังนะครับหรือจะเหนื่อยยากขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับลักษณะของคนที่มีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาก็จะคงไว้ซึ่งการรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดนั่นเอง หัวใจที่แข็งแข็งแกร่งอีหม่านที่เข้มแข็งเท่านั้นแหละครับพี่น้องที่จะเอาชนะ การกระซิบกระซาบของอิบลิสชัยฏอนได้นั่นเองนะครับเหมือนที่เรานั้นพยายามทุกวันนี้แล้วก็ดำรงรักษาไว้ซึ่งการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อัลกาฟีนะครับสุเราะห์ที่สิบแปดอายะห์ที่ยี่สิบเก้านะครับ พูดถึงคนที่ มีความประสงค์ที่จะศรัทธานะ แล้วก็คนที่ประสงค์ที่จะปฏิเสธนะ คือหมายถึงคนที่จะเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามคนที่เชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อโต้แย้งมาหักล้างนะครับกับคนที่จ้องจะปฏิเสธจ้องที่จะหาทางออกจ้องที่จะหา จุดอ่อนหรือช่องว่างในการที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์แล้วก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นสภาพมันจะต่างกันนะครับอัลเลาะห์บอกไว้นะครับว่า วะกุลฮักกุมิรร็อบบิกุม ฟะมันชาอะฟัลยุมินวะมันชาอะฟัลยักฟุร อินนาอัตรนาลิซอลิมีนานารออะฮาตะฮิมสุราดิกุฮาวะยัสตะกีซูยุกอซูบิมาอิกัลอิกัลมุฮลิวัลยัชวิลวุญูฮบิซัชราบุวะซาอัตมุรตะฟะกอ นะครับอายะนี้อัลเลาะห์เวลาจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าคนสองสองชนิดเนี่ย นะครับพฤติกรรมสองลักษณะเนี่ยนะสภาพที่ต่างกันนะนะเขาจะได้เจออะไรกันบ้างนะครับ อัลเลาะห์บอกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดสัจธรรมนั้นน่ะมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้า สัจธรรมก็คือความความเป็นจริงนะครับอ ของของชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็คือหมายถึง อัลกุรอานนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาเนี่ยนะ เป็นคำกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำสอนเป็นคำบอกเป็นคำเตือน นะเตือนให้เราให้เราได้รับรู้แล้วก็จะได้ระมัดระวังตัวไว้นะครับเตือนว่าสัจธรรมนั้นนะมาจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มาจากมนุษย์มนุษย์ไม่ได้เขียนขึ้นมาเองนะครับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยเป็นวะฮีผ่านมาทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่า ดังนั้นนะครับฟะมันชาฟัลยุมินดังนั้น ผู้ใดประสงค์ก็ผู้ใดประสงค์ก็จงศรัทธานะใครประสงค์ที่จะเชื่อฟังที่จะน้อมรับ ก็จงศรัทธาก็คือนำเอาไปปฏิบัติเชื่อแล้วก็นำไปปฏิบัตินะ ว่ามันชาฟัลยักฟุรและผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธนะ ส่วนใครก็ตามที่ ประสงค์ที่จะ โต้แย้งประสงค์ที่จะไม่รับนะ ก็จงปฏิเสธนะ อันนี้แสดงเห็นว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับบ่าวของพระองค์นะนะแต่บอกให้รู้เตือนนะ นะแล้วก็ชี้ทางให้ใครเชื่อก็จงศรัทธาแล้วก็นำไปปฏิบัติแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็จงปฏิเสธปฏิเสธไปเลยนะ แม้แต่คนที่เป็นได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมด้วยกันก็ตามนะครับจะเชื่อบางส่วนหรือปฏิเสธบางส่วนก็ไม่ได้นะเชื่อก็ต้องเชื่อทั้งหมดนะเลือกเชื่อเอาบางเรื่องบางโองการที่ตรงกับความต้องการของเราเองไม่ได้นะ แม้ว่าอารมณ์และความต้องการของเรานั้นจะต้องการอย่างหนึ่งนะครับแต่คำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็เป็นคำสั่งที่เราน่าจะต้องน้อมรับนะพระรอซูลบอก คนใดคนหนึ่งนะยังไม่มีศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าอารมณ์ของเขานะจะคล้อยตามในสิ่งที่ฉันนำมานะ อารมณ์ของเขานะความคิดของเขาจะต้องคล้อยตามสิ่งที่รอซูลนำมานะนำมาบอก อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ที่เรานั้นจะต้องต้องเชื่อมั่นนะครับตรงนี้ นะครับเราบอกผู้ใดจะประสงค์ก็ทรงศรัทธาและผู้ใดประสงค์ก็จงปฏิเสธนะครับ อินนาอัตนาลิซอลิมีนานา รอนะครับแท้จริงเราได้เตรียมไฟนรกไว้สำหรับพวกอธรรม นะ เตรียมไฟนรกไว้นะ สำหรับพวกที่อธรรมพวกที่ปฏิเสธนั่นเองพวกที่อธรรมนี่คือปฏิเสธคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ เป็นสิ่งที่ที่อัลลอฮ์เตือนเอาไว้แล้วนะครับใครศรัทธาก็ศรัทธาใครปฏิเสธก็ปฏิเสธแท้จริงอัลลอฮ์ได้เตรียมไว้แล้วซึ่งไฟนรกของมันนะครับ อาฮาตบิสุรดิกุฮาวะยะตะกีซูยุกอซูบิมาอิกัลกัลมุฮลียสวิลวุญูฮ์นะครับ อ่าอัลลอฮ์บอก เราได้เตรียมไฟไว้สำหรับผู้อาธรรมซึ่งกำแพงของมันนะล้อมรอบพวกเขาเอาไว้กำแพงของไฟนรกเนี่ยเป็นกำแพงไฟล้อมรอบเขาเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับและถ้าพวกเขาเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยก็จะถูกช่วยเหลือด้วยน้ำเสมือนน้ำทองแดงเดือดลวกใบหน้านะ อัลลอฮ์บอกถ้าเขาร้องขอความช่วยเหลือก็จะได้รับการช่วยเหลือแบบไหนอ่ะ เอาเหมือนน้ำเหมือนน้ำทองแดงที่เดือดอ่ะลวกลงไปบนใบหน้า นี่คือรางวัลของผู้ปฏิเสธที่จะได้รับ นะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺเวลาบอกร้อยเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะครับที่คนที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะต้องไปเจอนั่นเองในวันข้างหน้า นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าบิซัชรอบซาอัตมุรตะฟะกอมันเป็นน้ำดื่มที่ชั่วช้าแล้วก็เป็นที่พำนักที่เลวร้ายนะสำหรับคนที่ปฏิเสธอัลกุรอานปฏิเสธอัลลอฮ์ปฏิเสธสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นะครับอันนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ที่เราได้ดำเนินชีวิตมาเนี่ยนะครับเราจะก็จะต้องดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของศาสนานะเพราะเราเป็นมุสลิมเนี่ยเป็นคนสองโลกนะจะดำเนินชีวิตตามอารมณ์ไม่ได้นะครับหรือตามกระแสไม่ได้จะต้องเดินดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตามแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลของพระองค์นั้นได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรานะครับว่าสัจธรรมนั้นนะเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากพระเจ้ามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับใครประสงค์ก็จงศรัทธาใครประสงค์ก็จงปฏิเสธมีสองอย่างนะ แล้ววันข้างหน้าก็คือมีสองกลุ่มเหมือนกันไม่ไปซ้ายก็ไปขวาไม่ขึ้นสวรรค์ก็ลงนรกนะแล้วไม่มีใครช่วยใครได้เลยด้วยนะครับ อัลลอฮฺบอกนะครับว่าต่อไปนะครับในอายะห์ที่สามสิบนะครับอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศอลิฮัตอินนาลานุฎีอุอัจรมันอัฮซะนะอามาลานะครับแต่บรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายอันนี้พูดถึงกลุ่มที่ศรัทธาและกระทำความดีคนที่เชื่อสัจธรรมแล้วก็ศรัทธาและก็ทำความดีนะครับไม่โต้แย้งไม่หาช่องอะไรที่จะออกนอกกรอบของศาสนานะครับอัลลอฮ์บอกว่าเราจะไม่ให้การตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นสูญหายอย่างแน่นอนอัลลอฮ์สัญญาแล้วนะครับว่ารางวัลของผู้ทำความดีนะอัลลอฮ์จะตอบแทนให้โดยที่ไม่มีการสูญหายทุกเม็ดเลยที่เราทำไว้นะไม่ต้องห่วงนะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ได้รับในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเตรียมไว้ให้เราในวันอาคิเราะห์ นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องพอใจพี่น้องเรามาอยู่ในดุนยาในแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้เวลาที่มีอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่อายุที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับในการทุ่มเทรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่เรามีความสามารถ นะครับ อัลลอฮ์บอกอิตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมนะ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่าที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นมีความสามารถขอให้ได้ทำทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ทำไมเราต้องมาทำแบบนี้นะทำไมเราต้องมาละหมาดนะครับทำไมเราจะต้องถือศีลอดทำไมเราจะต้องบริจาคทำไมเราจะต้องช่วยเหลืองานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั่นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้บอกเอาไว้แล้วก็เป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงที่พระองค์ได้ให้เราได้มีส่วนร่วม นะครับอย่างงานที่เราจะจัดกันในวันนี้นะครับทุกคนเหนื่อยยากนะครับต้องอดหลับอดนอนต้องทุ่มเทต้องเสียทั้งกำลังทรัพย์เสียกำลังกายเสียกำลังความคิดความอ่านมาช่วยกันทุ่มเทเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อใครไม่ใช่เพื่อมนุษย์แต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าเราประสบความสำเร็จอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาให้ งานประสบความสำเร็จมัสยิดก็จะมีรายได้เข้ามาเพื่อช่วยหล่อเลี้ยงในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของทางด้านศาสนา นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราก็จะต้อง ตระหนักแล้วก็เชื่อมั่นเราไม่ได้ทำเพื่อใครไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์นะครับแต่ทำเพื่อรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ขอให้เรานั้นได้ใช้ความสบัดอดทนนะครับแล้วก็ช่วยกันขอดุอานะครับให้งานในวันนี้นะครับได้มันผ่านพ้นไปด้วยความราบรื่นและจบลงด้วยความเรียบร้อยนะครับภายใต้การช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับแล้วเราเหนื่อยแล้ว พอวันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้เราก็จะต้องเหนื่อยต่อไปอีกนะครับ อัลลอฮฺบอกว่าฟาอินนะมะอัลอุสริยุสรันอินนะมะอัลอุสริยุสรอนะจริงความอ่าอ่า ความ ยากนั้นมันอยู่ร่วมกับความง่าย นะแล้วก็ความยากมันก็จะอยู่ร่วมกับความง่ายนะคือหมายถึงว่าเราจะต้องเหนื่อยยากซะก่อน แล้วความสำเร็จมันก็จะตามมานะครับความง่ายดายมันก็จะตามมาต้องเหนื่อยก่อนนะครับมันไม่มีอะไรที่มันมาได้มาง่ายๆนะครับแล้วเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วงานจบแล้วก็จะต้อง ทำงานอื่นต่อไปอีกมุ่งมั่นต่อไปอีกนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละจนกว่าชีวิตเรานั้นจะจบลงจากดุนยานี้ไปนั่นเองนะครับแต่มันก็ผลงานที่เราที่เหลือทิ้งไว้ก็คือผลงานที่เราได้ทำไว้ในดุนยาเนี่ยนะครับมันจะเป็นพยานให้กับเราในวันอาคิเราะห์นั่นเอง ก็ฝากพี่น้องช่วยกันขอดุอานะครับวันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ท่านที่ชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับทางบ้านนะครับ ที่เป็นสำรวจมัสยิดหรือเป็นผู้ที่ นอกพื้นที่นะครับอยากจะเชิญชวนให้ท่านมาร่วมงานในวันนี้นะครับวันเสาร์นี้ตอนเย็นนะครับห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับถึงห้าทุ่มนะมีการ บรรยายอภิปรายกันในหัวข้อถึงตายก็ยังไม่จบนะครับมีนักวิชาการหลายท่านนะครับอาจารย์ยูซุฟพงกาวีอาจารย์สมิธมัดาเรสอาจารย์บุลลอฮ์ซุไอมัดนะครับแล้วก็อาจารย์ ยูซุฟพงกาวีนะครับดำเนินการไปโดยอาจารย์มูบารอกมูฮัมหมัดดีนนะครับเราก็อาหารมีเยอะนะครับมาร่วมกันแล้วก็พี่น้องที่มาออกร้านเนี่ยขอให้มาวันๆหน่อยนะครับอย่าให้เกินสามโมงนะครับมาร่วมพร้อมจะจำหน่ายคือหลังละหมาดอัสรีจำหน่ายได้เลยนะครับอันนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับจะได้ไม่ขุกจุกละหุกนะครับก็ฝากพี่น้องตัวนี้ แล้วก็ อีกข่าวหนึ่งอยากจะพี่น้องช่วยกันขอดุอานะครับพี่น้องเราท่านหนึ่งนะครับคุณมูฮัมหมัดอาลีปากีสถานนะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจผลไม้เนี่ยตอนนี้ขณะนี้ป่วยอยู่นะครับอยู่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับช่วยขอดุอานะครับผมอินชาอัลลอฮ์ว่าวันนี้มีเวลาจะ ไปเยี่ยมท่านนิดหนึ่งครับให้กำลังใจท่านหน่อยนะครับเคยมาร่วมเยือนละหมาดร่วมกับเราเนี่ยเป็นประจำนะครับช่วงนี้อาจจะหายหน้าไปเนื่องจากป่วยนะครับเพียงขอช่วยขอดุอานะครับให้หายนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ อะกูลุกอซฟะซัมนซีมาลีวะละกุมวิซัลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์